Happy Day Story.
ครับ กินมาเที่ยวไหนนะ กินมาทำบุญอีกแล้วครับ ตอนนี้มาที่วัด วัดอะไรนะ วัดเขาบางพระ มาแต่หัววันเลยครับ
อ่านน้ำมนต์สามโล ตู้ไปรษณีย์ส่งบุญส่ง ให้กับคนที่รัก ให้กับคนที่ใช่ให้กับคนที่รัก
กินมาทำอะไรนะ
เดือนกุมภาพันธ์
ทำบุญ ที่มาทำบุญครับ
เดือนแห่งความรัก
วันนี้วันมาฆบูชา
เดือนแห่ง ดำรงพุทธศาสนาวันนี้สิบสองกุมภา เนาะมาร่วมกันดำรงส่งเสริมพระพุทธศาสนา ให้อยู่คู่กับลูกหลานให้ตราบนานเท่านานเหมือนกับทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นชาวกัมพูเดีย สัวสดาสัวสเด นะจิมเลือกสัวเมียนมาบนบอนนะอ่ะมิงกาลาบาอาเชื้อเชิญเจริญศรัทธามีทั้งชาวต่างชาติ
มี
เมียนมา กัมพูเดีย วัน เดือนกุมภาพันธ์ เป็นวันให้กับคนที่รัก และวันนี้เป็นวันสำคัญ ทางพุทธศาสนา ศาสนาทุกศาสนาสอนให้ทุกคนทำความดีละเว้นความชั่ววันนี้เช่นเดียวกัน
โพธิ์ทองโพธิ์ทองโพธิ์ทอง
จตุรงคสันนิบาตเป็นวันประสาทหน้าอัศจรรย์มาฆบูชามาฆฤกษ์
ยายโพธิ์ทองยาย
จตุรงค์สี่อย่าง นะจตุรงค์ก็คือสี่สี่อย่างที่เกิดขึ้นแบบอัศจรรย์ เป็นวันที่พระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ของพระภิกษุสงฆ์เหล่านั้นล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา
อ้าวสีเงินได้ปักตรงนี้ นี่ไงหนู
สามพระจันทร์ถือที่ผีเป็นดวงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม สี่พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้น
โอ้ เอาปัก ไหนปักเร็ว
พระอาถรรพ์
แทงเข้าไป
สัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงโอวาทพระปาติโมกข์
โอเค สาธุด้วยสาธุสาธุ
ฉะนั้นเรียนเชิญวันนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแต่ตอนนี้วัตถุมงคล
ปิดข้างในก็ได้
นะครับ พระกิ่ง
ไป
นะ ท่านใดที่จะ นำไปบูชา นะฉะนั้น ศรัทธาตามความศรัทธา เราก็ในเวลา
ไปหานิวซะก่อน
ทุกท่าน
สาธุด้วยสา
อ่ะสาธุ
สาธุลูก
สาธุลูกสาธุ
สาธุ โอ้ครับไปอยู่กับยายรอมามา
สาธุ อยู่กับยาย อยู่กับยายเหรอ
กาติโตสถาอาหานาสังสีโตนะโมพุทธายะ แต่พระศาสนามุกาวิอนุสิตังสลับตังวสุตัง ทัสสะธัมมังสาสีขังสาพุทธังปิติเมธัมมังปิติเมสังฆังปิติเมวิอนุสิตังอรหัตตะ นังกาอา พุทธสังมิ นะกาลิติ นะมะปะทะนะปะโทนะโมนะนะเมตตาโมนะกาวินามิตินะ
เชิญกันได้เลยนะอ่าใครจะมาร่วมก็ขอเชิญกันได้เลยจะโยมนะอ่ามาร่วมกันจะโยมนะมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะมาร่วมเป็นเจ้าภาพนะ อาตมาที่ทางออกบอกทำบุญได้โยมทั้งหลายนะอ่าอาตมาทำบุญลงใส่ที่ไร้ยากการเชิญกันได้เลยเดี๋ยวชื่อตามกำลังศรัทธาของญาติโยมนะอ่าเติมน้ำมันตาเจงใส่เจ้าของนำพามาเชิญกันได้อ่านไปเอาปัจจัยใส่ในตู้เลยจะโยมเนาะ สิบ สิบเอ็ด อ้าวสิบสองอันนี้อ่ะขอให้โยมพี่ถูกหวยรางวัลใหญ่สุขภาพครอบครัวให้มีแต่ความสุขหน้าที่การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะจ๊ะอ่าโชคดีจะโยมเนาะ อ่าเชิญเชิญกำลังจะพาใครจะมาร่วมเป็นเจ้าภาพอาตมาก็เชิญเชิญได้เลยจะโยมนะตอนนี้ตาที่วัดนะชำรุดนะพื้นพังนะได้รับเสร็จแล้วนะสองร้อยบาทมาใส่อาตมาเอาซองเอาไปหนึ่งซองนะ อันนี้ อาใส่ไปเลยครับผม เอาเปลี่ยน ให้รางวัล ไม่เอาอ๋อขออนุโมทนาบุญด้วยโอ้โห นั้นอาตมาก็เก็บไว้ได้มาโยก <laughs> เขา ได้เลย ได้ไหม ฮะโยมพี่เขาถวายซองให้อาตมาซองหนึ่งได้ไหมไม่ได้เนาะ บอกเขาไม่เอาซองถวายให้พี่แล้วกันบุญสองร้อย ได้ไหมไม่ได้เนาะ ฮะ เขาทำบุญเขาทำบุญมาสองร้อย แล้วผมแล้วหลวงพี่ให้เขาไป ไม่เอา หลวงพี่ละกันได้ไหมได้นะ
ปล่อยได้นะครับ
เก่ง
ปล่อยนกกรงนึงเท่าไหร่คะ
เหนื่อยเราไม่เหนื่อยเมื่อยเราไม่เมื่อย
เท่าไหร่นะคะ สองร้อยต่อกรงเก้าตัว
เราเดินขึ้นไปเรื่อยๆเพราะเรามีเราให้จับ
ห้าแปด
ท้อท้อมีไว้ให้ลิงหรือศัตรูมีไว้ถือม้า สมาธิมีไว้อบรมระฆัง ไม่ดีก็ต้องเก่งไม่เก่งก็ต้องขยัน ไม่ถึงฝั่งฝันก็ต้องพยายาม
โอ้ไป
เพื่อทำบุญปิดทอง
ไม่หาใช่ไหมไม่หาเลย เออ ที่สามสามพันที่ป้าอ่าน แม่ป้าอ่านจบก่อนเด้อแม่ป้าปัล่อย
ลงปล่อยนกได้นะคร บปล่อยจากดึงได้นะครับ
ตลอดน้องถือน้องถือ
ปล่อยได้นะครับ
น้องถือน้องถือ จับให้ป้าจับก่อน
เก้าตัวสองร้อยครับ
นะความจริงเป็น
เก้าตัว
ไม่
ได้
ไม่เกิด
อ่าคิงดึงตัวนี้
ปล่อยกินดึงเปิดตรงนี้เปิดตรงนี้เอามือจับ
คิงเปิดเนี่ย ดึงนี่ขึ้น
แม่กับป้าจับด้วยดิ
อ๋อคิงจับนี่
ใครไม่
เอาถ่ายรูปถ่ายอีก
แค่ไปยืน เสร็จแล้วไป
เดี๋ยว อ่าได้ขนมอีกแล้ว
ไป กินเลย
ขนมอีกแล้ว
เข้า ใช้ใหม่ด้วยนะเจม เฉาก๊วยหนึ่ง แล้วพ่อก็นึกว่าเขียนไว้ข้างบนว่าไม้ละ พ่อถามเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยครับ Oh my god เจ้าหิวไปยัง
เอา มาไวเกินครับ เรายังไม่เปิด <laughs> เลยไม่มีอะไรให้เล่นนะครับ
ยังไม่เล่นบิงโกเลยค่ะ
โอ้ เอาไวเกินครับ ใช่ไหม
ใส่ใหม่จ้าแป้งร้อนๆเลยจ้า ใส่ใหม่จ้ะพี่สามห้าค่ะ แวะก่อนได้จ้าแป้งร้อนๆเลยค่ะ เท่าไหร่คะ
ทำสดๆเลยนะครับ
สามห้าห้าสิบค่ะพี่
ใหม่สดจากเตา
แวะก่อนได้นะจ๊ะสายใหม่ยุทธยาเลยค่ะ สิบค่ะนี่สามห้าค่ะ ไม่ สามห้าสามอันร้อยค่ะ
ได้แต่ของกิน
มีแต่ของกินครับ มาเช้าเกิน นี่ เราจะกินอะไรอ่ะ
ของ
มีได้ไงเขายังไม่เปิด เหมือนมาเดินตลาดนัดเลยกิน
โมสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณัง
มายายมายาย เจ้าอยู่ไหน
คัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ
คินกลับแล้วครับคิน บ๊ายบายก่อน ไหนบ๊ายบายกล้องก่อนเร็ว บ๊ายบา
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ